สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาดักหนูอีกแล้วครับ นะครับวันนี้เหยื่อข้าวโพดครับ เบิ่งครับทางมันเรียน นะครับ เบิ่ง ทางมันเรียน เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนครับ นะ ครับ เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนครับ เป็นทางเลยครับ นะครับหลังแรกเอาไว้นี่นะครับ มันเรียนออกมานี่แหละนี่ทางมันเรียนมานะครับ แต่ฝนตกจังหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนครับเปลี่ยนเนี่ย ครับ ทางเข้าไป เปลี่ยนเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เบิ่งครับทางมันเรียนมา หลังที่สองผมที่ดักไว้นี่แหละ นะครับ เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนครับ เป็นหูโซวอเลย โอ้ยนี่ละมันออกมานี่ละ ครับ ทางมันไป เป็นหูไปเลย เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผม หลังที่สามครับ เนี่ยครับเรียนมาที่เดียวเมื่อนี้ฝนตกใส่นะครับ ฝนตกใส่เนี่ย มีห้อยเรียนอยู่ แต่ฝนตกมากเมื่อนี้ เปียกแนงหน่อย ครับ ฟองมันเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเนี่ย ทางมันเรียนไป เปลี่ยนเปลี่ยนเลย มาดูสิตัวใหญ่บ่ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผม หลังจากที่ดักแล้วนะครับ เดี๋ยวมืออื่นสีผ้ามายำนะครับหมันบ่หมันเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับมืออื่น สวัสดีครับผม